ดีครับ
สวัสดีครับ
แม่จ๋าจะพาเบิ่งอันนี้ เบิ่งบล็อกโคลี่สีม่วง
Broccoli.
เออ
And higher.
สูงเท่ากันเลยลูก หนูสูงกว่านิดหน่อยบอก เพราะว่าหนูใส่รองเท้าบล็อกโคลี่สีม่วงไม่ได้ใส่รองเท้า
Huh?
<laughs> ไม่รู้จะดอกเมื่อไหร่หนาวมาแล้ว อันนี้เป็นพริกที่เราจะเก็บ อันนี้คือเป็นพริกที่เผ็ดมาก เก็บแต่ลูกสี
I forgot this one.
แดงแล้วก็สีส้มนะคะ
The here, we don't.
คล้ายๆพริก กะเหรี่ยงบ้านเราเลย อันนี้ เป็นพริกที่แม่จ๋าซื้อมาเนาะนี่แม่จ๋าเอาไว้ถ้าเบิ่งพันธุ์นะ
I put it here better.
เขาเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าพริกเผ็ดมาก แม่จ๋าเก็บไปกินแล้วเผ็ดมากๆเผ็ดไหม
Tabasco. Four. Have orange one. I found one. I found one.
โอเค
Da, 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 da.
อือฮึไหน
Yeah. This normal color.
สีส้ม
Yeah, it's normal.
โอเค เผื่อใครอยากได้ไปปลูกนะคะ พริกอันนี้เลยนะคะ
Yeah.
ที่แม่จ๋าให้เบิงเผ็ดมากๆ
Mm.
คนไทยเราชอบแน่ๆนะ คะ
Oh, the,
แล้วก็ดก มากนี่
I not do anything and go out alone.
เอาโอเค เขาสุกมากไงลูก
I not do anything.
โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Uh, but almost finished.
บาย
What need to say that?
ว้าว